เป็น เป็นเพราะ
พระพุทธคุณทั้งพวง
สาธุ อุ้ย นี่สมเด็จนี่
เกศชัยโย
อุ้ย นี่ครูบา
อ่างทอง
ปิดตาใช่ไหมเนี่ย
แสวงหา
นี่เขี้ยวเสือนี่
วิเศษชัยชาญ
อุ้ยนี่เนื้อเงิน
ปราโมก
เนื้อชิน
วัดเกาะ
เนื้อนวะ
วัดนางใน
เนื้อโลหะ
วัดตะเคียน
องค์นี้สนิมแดง
วัดมหานาม
อุ้ย อ่างทองทั้งคอน้าเกิดที่ไหนเนี่ย
ประจวบ พูดแล้วจะหาว่าคุย
คุยซะหน่อย
ทุกองค์มีคุณภาพ ระดับหมื่นพันล้านกิกสิบเจ็ดล้านพิกเซล
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นแค่ intro <laughs> เดี๋ยวค่อยดู กูจะ shutdown มาให้แม่งลิงก์กันเลย จับกันไว้ให้ดีนะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ของขึ้นเหรอ
ยุงกัด
โอ้ยสัตว์ไปตบทั้งหลังกูนึกว่าของขึ้น